ตรงนี้สำคัญมากถ้าเราแก้สมการเป็นเนี่ยมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับเราเนี่ยไปทำเรื่องต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้โจทย์สมการเองก็ตาม การแยกตัวประกอบหรือเกือบทุกเรื่องเลยในวิชาคณิตศาสตร์เพราะว่าการแก้สมการเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานที่ต้องเอาไปใช้ในทุกๆเรื่อง เราลองมาดูโจทย์ข้อนี้กัน โจทย์ข้อนี้นะ 3 คูณกับ 3x ส่วนด้วย2บวก 6 เท่ากับ 63 ตรงนี้นะครับต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการหาอะไร เราต้องการหาตัวแปรใช่ไหมซึ่งก็คือตัว x ตัวเนี้ยนั่นเอง แต่ว่ามันมีตัวเลขเนี่ยพันพลุงพลังเต็มไปหมดเลยต้องกำจัดไอ้ตัวเลขพวกเนี้ยทิ้งไปหลักการที่ครูให้ไว้ให้นักเรียนเนี่ยจำไว้เสมอเลยว่าให้กำจัดตัวเลขที่อยู่ห่างจากตัวแปรมากที่สุดก่อน เราลองดูตรงนี้ตัวแปรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เป็นเศษส่วนเหมือนที่ครูเคยคุยเอาไว้ว่ามันเหมือนกับบ้าน2ชั้น ถูกต้องปะส่วนวงเล็บเปรียบเสมือนกับรั้วบ้าน ตัวที่อยู่นอกรั้วบ้านเนี่ยคือตัวที่อยู่ห่างมากที่สุด นั่นก็คือ เลข3นั่นเอง นั่นก็คือเลข3นั่นเอง เราต้องย้ายก่อนตัวแรกเลยนะ ย้ายไปทำอะไร เราต้องย้าย3เนี่ยไปหารเพราะว่ามันคูณอยู่กับวงเล็บตรงนี้ใช่ไหมย้ายไปหารเราก็จะได้กลายเป็น63หารด้วย3อ่ะนักเรียนตัดเลย3 1 3 3 2 6 3 1 3มันคืออะไร มันคือ21เขียน21ลงไปเลยนะฝั่งซ้ายเนี่ยเหลืออะไรบ้างเหลือ 3x ส่วนด้วย2แล้วก็บวกกับ6เราจะกำจัดตัวไหนตัวถัดมาเหมือนที่เราบอกว่าเราจะกำจัดตัวที่อยู่ห่างจาก x มากที่สุดก่อนอันนี้มันอยู่เหมือนบ้าน2ชั้นใช่ไหมตัวที่อยู่นอกบ้านก็คือเลขอะไรเลข6เราต้องโยนไปฝั่งตรงข้ามย้ายไปทำอะไรย้ายไปลบลบอะไรลบ6เราจะได้เป็น21ลบด้วย6ซึ่งก็มีค่าเป็น15นี่เราเหลือแค่นี้แล้ว 3x ส่วนด้วย2นักเรียนข้อก่อนหน้านี้ครูค่อยๆย้ายทีละตัวใช่ไหมแต่ข้อนี้ครูจะย้ายพร้อมกันครูจะย้ายพร้อมกันอ่ะย้ายพร้อมกันเลยนะ2ต้องย้ายขึ้นไปคูณส่วน3ต้องย้ายลงไปหารแสดงว่ามันต้องคูณอะไรคูณ2ส่วนด้วย3ตรงนี้นักเรียนตามทันนะเพราะว่าครูเคยให้เทคนิคแบบนี้กับนักเรียนไปแล้วใครยังไม่คล่องย้อนกลับไปดูได้มันจะได้เป็น2ส่วนด้วย3คูณกับ15ตรงนี้3 1 3 3 5 15ได้เป็น2คูณ5กลายเป็นอะไรกลายเป็น10เราจะได้ x ออกมาเท่ากับ10นะครับทุกคน